ในการสวดกระทำสมาธิกับพระคาถา เราสามารถวิปัสสนาไปตามบทพระคาถาในแต่ละคำแต่ละคำได้ ดังนั้นในแต่ละคำของพระคาถานั้นย่อมมีการวิปัสสนา วิปัสสนาคืออะไร คือคำว่าโอม คำว่าอิติปิโส คำว่าโอมมีความหมายว่าอย่างไร ก็มีความหมายว่า เหมือนเด็กอมข้าว เด็กที่อมข้าวนั้นก็คือเขากำลังวิจัยลิ้น วิจัยรสชาติอยู่ว่าข้าวนี้แบบไหนมันหวาน แบบไหนไม่หวาน อันไหนน่าคายทิ้ง อันไหนน่ากลืน ก็เหมือนกับมนุษย์เราที่มีชีวิตอยู่ ที่ได้ทดลองสิ่งนั้นสิ่งนี้ อันไหนใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ และคำว่าอิติปิโส คำว่าอิติปิโสก็คือคำว่าอิแปลว่าแบบนี้ ปิแปลว่าทำให้มันแตกออกมา ติ ติ หมายความว่าตริตรอง ไตร่ตรองพิจารณา โสก็หมายถึงว่าความเป็นพระโสดาบัน หมายถึงสำหรับตนเอง ทั้งหลายเหล่านี้ ยามเมื่อเราทำสมาธิในการสวดมนต์ ยามที่เราสวดมนต์แล้วมีสมาธินี้ประโยชน์จะเกิดอย่างนี้ แต่ถ้าผู้ใดสวดมนต์โดยที่ไม่ได้สนใจในการวิปัสสนาเลย ในการสวดเจริญสมาธิมนต์ ก็การเจริญสมาธิมนต์นั้นก็จะสูญเปล่า มีแต่คำท่องเหมือนดังท่องอาขยานไปแค่นั้นเอง ดังนั้นการสวดมนต์ต้องมีสมาธิ สวดแบบมีสมาธิ การมีสมาธินั้นก็คือต้องมีวิปัสสนา มีความเกี่ยวเนื่องกันกับวิปัสสนา ดังนั้นสมาธิ ภาวนา และกรรมฐานจึงต้องไปด้วยกัน ในทุกครั้งจะสวดกี่ร้อยจบ ร้อยจบ พันจบ หนึ่งจบ สองจบ สามจบ สี่จบ จนถึง 108 จบ ก็ต้องให้มีวิปัสสนาว่าเราสวดทำไม เราสวดเพื่ออะไร ถ้อยคำแต่ละคำแปลว่าอะไร มีความหมายว่าอะไร แล้วให้เราบอกแนะนำให้เราทำอะไร นั่นแหละคือการสมาธิมนต์ เป็นสมาธิมนต์ วิปัสสนา และกรรมฐานอยู่ในร่วมเดียว อยู่ในที่เดียวกัน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราจะไม่ได้ปัญญาในการสวดมนต์สมาธิ